ชาวเน็ตชื่นชมซุปตาร์สาวลั่นไม่เล่นละครใช้ความรุนแรง เบื่อละครรีเมค เบรกงานละครไปนานเกือบ 2 ปีสำหรับซุปตาร์สาวแซ่บลุคมั่นพลอย เฌอมาลย์ที่พักหลังมานี้ชีวิตแฮปปี้ลงตัวสุดๆทั้งเรื่องงานและเรื่องความรักล่าสุดพลอย เฌอมาลย์ก็คัมแบ็กวงการบันเทิงอีกครั้งหลังหายไปท่องเที่ยวพักผ่อนมาอย่างเต็มที่ตอนนี้เจ้าตัวอัปเดตว่าจะมีภาพยนตร์และซีรีส์อีกทั้งยังงานภาพยนตร์ต่างประเทศที่ต้องไป cast เช่นกันไม่รู้ว่าจะได้หรือไม่พลอยรู้สึกว่าชีวิตการเล่นละครของตัวเองพักหลังมันจะวนลูปพลอยฟังเสียงผู้ชมทางบ้านเขารู้สึกว่าเล่นบทแบบนี้อีกแล้วหรอพลอยก็เล่นได้อยู่แล้วนี่หรือว่าถ้าเล่นบทนี้มันเบากว่านั้นก็กลายเป็นว่าง่ายไปสำหรับพลอยอีกพลอยก็เลยคิดว่างานก็พอตรงนี้หาอะไรใหม่ๆทำดีกว่าทางนี้พลอยยังบอกอีกว่าไม่ได้ออกจากวงการแค่ถอยออกมานิดนึงช่องแบบ 3579 ละครเนี่ยพอก่อนแต่ว่าทีวีซีรีส์หรือภาพยนตร์ยังรับอยู่ไม่อยากเล่นละครที่ใช้ความรุนแรงทำร้ายร่างกายกันไม่ให้อะไรกับคนดูพลอยไม่อยากทำอะไรแบบนั้นแล้วจะให้เล่นเป็นคนใช้ก็ได้แต่ขอไม่รุนแรงไม่สนับสนุนให้ใช้ความรุนแรงอยากเล่นอะไรที่มันเชื่อเฉือนด้วยสมองไม่แตะเนื้อต้องตัวกันหรือตบกันเลยพลอยอยากให้วงการละครไทยเดินหน้าเบื่อละครรีเมคแล้วอยากได้คอนเทนต์อะไรใหม่ๆ